ข่าวลือ iPhone 13 SERIES จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ข่าวลือ iPhone 13 SERIES จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ล่าสุดได้มีข่าวลือมาจากประเทศจีน เผยว่า iPhone รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของทาง Apple จะมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบ ครับ โดย iPhone สิบสาม mini มีแบตเตอรี่ขนาด สองพันสี่ร้อยหก มิลลิแอมป์ iPhone สิบสาม และ iPhone สิบสาม Pro มีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันเก้าสิบห้า มิลลิแอมป์ ส่วน iPhone สิบสาม Pro Max มีแบตเตอรี่ขนาด สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง มิลลิแอมป์ครับ โดยขนาดของแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสอง mini ที่มีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิแอมป์ iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง Pro มีแบตเตอรี่ขนาด สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ iPhone สิบสอง Pro Max มีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิแอมป์ครับ ซึ่ง iPhone สิบสาม Pro Max จะเป็นรุ่นที่มีความจุของแบตเตอรี่มากที่สุด โดยเพิ่มจากรุ่นก่อน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือ iPhone สิบสาม และ iPhone สิบสาม Pro ที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นที่ผ่านมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และ iPhone สิบสาม mini เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ